ใจมหาชนตัวจริงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เอาได้บ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำบ่อ้อยใจ เห็นหน้าว่าหาเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และญาติว่าใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลงโลก สาวไทยบ้านนานา ยานว่าสิขาดลาดลง อย่ามาตีแถลงลง เกี่ยวผ้าคือไม้ยอกได้ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และญาติมาตัวหัวใจให้หลงคิดนำลองลอง คือตัวน้องลงคำว่าเดยันเป็นตาคือตัวน้องลงคำว่าเดยันเป็นตาคือหาทางสิอัดมัดเบียดให้ลงหลอกบอกใจจังเป็นอายว่าง่ายเอาเหลือหาทางเพื่อหาให้มาไกลจอจอไว้อย่าซูนไก่เด้อพี่จอจอไว้อย่าซูนไก่เด้อพี่อากาศแบบนี้จังสิอื่นว่าจังได้ อยากเป็นอายว่าหลายใจได้บ่นออายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามเห็นสาวหลายคนแจกลายหล่นสาใจอายเว ผมแสนอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามราคา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เล่นจังจังอยู่หลายครั้งจังหานกา ว่า โลกไหลใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานประหารใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายหักเหี่ยวทางแหล่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่จังมาชิงให้ลมสุเทียท่าใจเป็นมันหัวใจกันละท่ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่เด็กอาย
สารต่อที่สองเร่งหนุ่มครับน้องโอมธนา ลำพันเพชรบ้านแพง
นาฬิกาบอกเวลาก็ของนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีพี่คอยพบเจอ ใจพี่สั่นถ้า นานวันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น บึงจันเพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยิ่งคิดถึงนางแก้มบางๆฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดีหากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมา อย่าเห็นหน้าเจ้าอย่าเป็นปากต้นสุขสมยากอายดอกยังได้พบนางเจ้าสี่ห่างหรือว่าเสียสี่ห่างแค่ได้ห่างกันนะทั้งแค่ใจลำทางคิดว่าท่านเสนอหนอ ขอเพียงเห็นหน้าไม่เจตนาที่จะมาควรใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษทีรู้อยู่ว่าเจ้าคนสวยคงร่ำรวยคนดีมากมีอย่าจมหรือเจ้าสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ทำใจกล้าเที่ยวมามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็อยากแก้เปิดใจ ผู้อยู่อายมันไม่ตั้งคือต่อมาเป็นก่อก่อพอยันบ่เห็นคุณค่า เห็นนาฬิกาบอกเวลาล่วงหกนาที ผ่านไปหลายปีเห็นท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้าซ่อนใครในซอกใจแล้วเอ่ยช่างเถอะไม่ขอคำเฉลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็ยังมา เห็นหน้าก็พอมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวันส่วนนอกนั้นแล้วแต่หัวใจสำหรับคนคือฉัน ได้แค่มองก็บุญแล้ว
ผู้ขามาหลอดผู้นาตาดี ลูกเมียบ่มีกับเบาเอกรัตนบุรีเป็นหนีบ่ใส่พระองค์ใช่เขาเฝ้าพระยาค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าต่อปิ่นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
แม่นมีเรื่องอะไรเนาะคือเอิ้นเป็นทองออกมาแต่เช้าแต่เนาะพะยะค่ะ
มากก็ดีละปิ่นทอง พ่อเองนี่ ก็เห็นว่าปิ่นทองนี่ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว เว่าซื่อๆพ่อนี่อยากอุ้มหลานสันทีเดียวนี้
พะยะค่ะ
ปิ่นทองสิว่าจังใดฮะ
เรื่องนั้นเป็นทองเองยังบ่ทันได้คิดดอกพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ว้า แต่หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
เอาสิคิดจังไหนเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่
เป็นหยังสิคิดว่าได้ล่ะเพคะ
คิดบ่ได้มันยังน้อยอยู่
ผมเคยฟังเพลงสาวสำหน่อยค่อยหักว่าเพคะ
ฟังอยู่แต่ว่า
หรือฟังแต่เพลงอันนั้นกองยากกว่าเทยตก
กองยากผู้สาวต้ม โอ้ยเนาะ
ไม่หยังล่ะเพคะ
บ่คือดอกเสด็จพ่อ
เสียงกัน
มันนี่ลูกมามีแนวสิมาทูลเสด็จพ่อนำสนองพระยาค่ะ
จะมี ผู้สาวมาให้พ่อเบิ่งทีละ
ผมฉัน
โอ้ยบ่แม่นพะยาค่ะมันนี่ลูกได้เห็นว่าวจุฬาดวงไม้เกิดงามงามอยากให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ถอดพระเนตรพะยาค่ะ
เฮ็ดเบ้าเมื่อคืนนี่พระองค์เอ้ยสักจนไล่หลุดไปยังวะ
ขึ้นดีฮะ
ว้าวไหมบอกไหมคะ
วาวไม่
ไปซื้อส่งไหนใส่ให้มันใส่ไหมคะ ใส่หอดส่งไหนขึ้นดีว่าไหมคะ
โอ้ยลองเบอร์นี่เมื่อชักกันนับหนึ่งได้นี่
มันต้องซักแข่งกันได้พระองค์
สักอะไร
แข่งกับไผ่
นี่เลยแข่งกับบอกน้อยๆนี่เลย
มาหลอดน้อยๆนี่ก็ซักเป็นอยู่บ่
ไปซัก
มือหนึ่งเลย
เมื่อหนึ่ง
ไปขึ้นขึ้น
ซักจังไหนนอนนี่เนาะ
มามาเขามาแข่งกันมากันมา
จัดจัดเฮ้ยประมาณประมาณ
คนละสัก
สาวสาวซักเบ้าซักเบ้า
เอาแข่งกันด้วย
พี่สาวน้องทักและพี่ทักน้องสาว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 และพี่ทักทักทักสาวสาวสาวทักทักทัก
เห็นที่ดีในสำนีบ่นี่ บ่คือดอกเสด็จพอมันนี่ลุงเลยว่าสิขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายนี่ออกไปแลนเบาอยู่หนองเวียงหนองว่างในบ่พะยาค่ะ
ไปเป็นที่พน้องนังมาตั้งแต่
ไปพ่อกับแม่กับบ่ว่าดอกลูกหลานแต่ว่าไปก็อย่าพากันอยู่คำอยู่เมิดได้อลูกเด้อ
โอ้พ่อคำดอกพระเจ้าข่าว่างวัดไทยใดพระเจ้าค่ะซักแล้วแล้วก็สิพากันมาพระเจ้าค่ะ
ก็มาดหลอดว่าน่ะนะอุ๋งอิง
เพคะ
ไปน้ำพีบ่ต้องลา
เสด็จพี่เพคะ
ไปบ่
หม่อมฉันสงสัยอย่างหนึ่งเพคะ
สงสัยหยัง
หม่อมฉันสงสัยว่าเสด็จพ่อคือบวมขึ้นได้ไหมคะ หน้าเปลี่ยนนั่นได้ไหมคะเขาคลินิกได้เพคะ
เสด็จพ่อส่งห้ามลูกไว้ตั้งแต่ลูกยางออกมาได้ลูกหลานว่าจะบูลลี่เสด็จพ่อว่าอ้วน
หม่อมฉันว่าได้บุรีเพคะมันแปลกตาเพคะ
เสด็จพ่อเปลี่ยนไปโอ้ยบ่คือดอกคันสั่นทุลาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดีกว่าพะยาค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เชิญพระองค์ทั้งสองพักผ่อนพระวรกาย เดี๋ยวหม่อมฉันจะพาองค์ชายไปชักว่าวโอ้ไปเล่นว่าวสนองเดี๋ยวก็จะไปหนามาหลังบัดที่นี่ครับขออนุญาตแจ้งยอดเงินให้พี่น้องได้รับทราบเด้อครับผมยอดเงินที่ทีมงานพระเอกเขาลงไปแพ้จตุปัจจัยจากปีจากน้องอพี่น้องร่วมกันมากคนละเล็กคนละหน่อยสาธุขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรื่องกับท่านเงินกับขอให้เงินไหลมาเทมายอดเงินสำหรับค่ำคืนนี้ทางคณะกรรมการเช็คเป็นที่เรียบร้อย ยอดเงิน สองหมื่น หกพัน สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เอาขอเสียงปรบมือครับในความสมัครสมานร่วมกัน